วันนี้เราเจอเห็ดปวกเยอะแยะมากมายกำลังขึ้น เต็มเลยดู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  ดูดูดู ไม่เคยเห็นเห็ดปวก ขึ้นเต็มเลยอยู่ในป่า นี่ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บได้เนี่ย แต่มันเจอลมเข้ามันไอ้ปลายมันยอดมันแตก เมื่อกี้ก็กระจาดหนึ่ง ได้ไป2กระจาดแล้ว เนี่ย ทั้งนั้นเลย เสียดาย ต้องเก็บไปให้หมด เนี่ยอยู่ที่จอมปลวกเนี่ยเต็มไปหมด นั่นน่ะเต็มไปหมดเลยแต่นี่เราเก็บไปแล้วเนี่ยได้2กระจาด3กระจาดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่ เก็บกองไว้เนี่ยอยู่เนี่ย จัดมาใส่ เนี่ย โอ้โหเยอะจริงๆเลยอ่ะ โอ้ เห็ดใหญ่เลยดูดูดูไม่ใช่ลุงพลนะนี่ลุงอาจารย์ใหญ่ไม่ใช่ลุงพลอาจารย์ใหญ่วันนี้มาเก็บเห็ด2กระจาดแล้วเอากลับบ้าน ลุงพลเอาไปทำอะไรได้บ้าง ดูเราไม่รู้จักว่าเห็ดฟางเป็นยังไงเมื่อก่อน เก็บไม่ถูกนี่แบบนี้มันจะตูดมันจะตุงๆหน่อยแต่ที่เราเก็บมาบางอันมันก็เป็น ยาวๆแบบนี้ ที่มั่นใจเพราะว่ามันอยู่กับจอมปลวก ถ้าไปอยู่ที่อื่นก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นเห็ดอะไรกลัวกินไม่ได้กินแล้วตาย แบตก็จะหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะมีโตอีก เราก็จะมาเก็บพรุ่งนี้อีก โอ้พอมีป่าอุดมสมบูรณ์แล้วมันก็จะมีเห็ดอะไรต่ออะไรเกิดขึ้นมา ดีอย่างนี้อ่ะ เราก็ไม่รู้ เดินมาเผอิญมาเห็นพอดี ถ่ายจน แบตก็จะหมด ยังมีอีก พรุ่งนี้มาเก็บใหม่ วันนี้ขอจบแค่นี้ ถ่ายให้ดูว่ามันเยอะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเขาถนอมเอาไว้กินถนอมยังไง เคยกินแต่ผัดพ่อแม่ผัดให้กินอย่างเดียว อย่างอื่นก็ไม่ได้ทำก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินอยู่เนี่ยผัดอย่างเดียวแหละ ใครรู้แนะนำหน่อยสิ แนะนำหน่อยว่าจะถนอมไว้กินได้ยังไง นี่ก็ถ่ายอยู่ในสวนป่าสักสวนมะขามเทศ เกิดขึ้นจากใบมะขามเทศหรือเปล่าไม่รู้ ในสวนป่าสัก เมื่อก่อนก็เตียนดีเนี่ยตรงนี้เตียนเนี่ยตัดหญ้าโล่ง ตรงไหนไม่ตัดหญ้าเนาะฝนลงดู เนี้ยฝนลงหญ้าก็ขึ้นเร็วหน่อย แต่เดี๋ยวก็นั่นแล้ว